คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่3นะครับ เพื่อที่จะนำเอาไปเทียบนะครับ กับสูตรแต้มรวมสูตรอื่นๆที่ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ บางสูตรอ่ะมันหลุดอ่ะบางทีมันหลุดแค่งวดเดียว หรือว่าหลุดแค่งวด2งวดนะครับนะ แต่ว่าคือเราก็ต้องดูสถิติด้วยอย่างเงี้ยมันสถิติมันเข้ามา24รวม เป็น25ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้หน่อย25 งวดครับ มันมีสะดุดอยู่2งวดนะครับ คือบางคนอาจจะดูว่า สักครู่นะครับ25 งวด บางคนอาจจะดูว่าแบบว่า จะว่าไง จะดูว่าเหมือนแบบหลุดแล้วเสร็จแล้วก็ปล่อยไปเลย แต่บางทีไม่ใช่นะครับ สำหรับผมมันไม่ใช่ คือผมจะให้ค่าสถิติมันอย่างน้อยงวด2งวดก่อน ถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆ ค่อยปล่อยหลุดไป นะครับนะโดยสถิติ เพราะว่าสถิติของมันมาเห็นปะ มันมาเดินมายาวอึดเลยนะครับ มันอาจจะมีสะดุดขาตัวเองบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เราก็นำมาเทียบกันนะครับ เรามาดูนะครับ แต้ม3ตัวบนสูตรที่3นะครับสำหรับผม โดยสูตรนี้เราเริ่มดูเริ่มเดินนะครับ ตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 นะครับ 16 มิถุนายน 63 เรามาดูสถิติค่าการเดินของมันดูนะครับ ที่ออก 5 1 6 9 6 7 2 9 6 4 นะครับ หลักเราใช้ในส่วนของหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยตัวที่ 1 ครับ5บวก7เป็น 12 นะครับ5บวก7เป็น12 12บวก5ครับ12บวก5เป็น17เศษ7 7บวก4 7บวก4เป็น11เศษ1 1บวก2เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก9เป็น6บวก9เป็น15ครับได้แต้ม3ตัวบนครับ7 1 3 4 6 5 7 1 3 4 6 5ครับ1 กรกฎาคม63ครับ ออก25ออก258ครับแต้ม5มาครับ1 กรกฎาคม63ครับคำนวณเลขคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้6 0 2 3 5 4 6 0 2 3 5 4ครับ ได้แต้ม6ครับ16 กรกฎาคมได้แต้ม6ครับออก268แต้ม6นะครับแต้ม6เข้ามา16 กรกฎาคม63ครับคำนวณเลขแต้ม3ตัวบนครับ9 3 5 6 6 8 7 9 3 5 6 8 7ครับเรามาดู นะครับ1 สิงหาคมออก391แต้ม3ครับนี่แต้ม3เข้ามา1 สิงหาคม63ครับแต้ม3ตัวบน157809 157809ครับ16 สิงหาคมครับออก811 811แต้ม0ครับนี่แต้ม0ครับ16 สิงหาคม63ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา591 243 591 243 1 กันยายนออก997 997แต้ม5ครับนี่แต้ม5ครับ1 กันยายน63ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา157809 157809นะครับ16 กันยายนออก083 16 กันยายน63ออก083 083แต้ม1ครับแต้ม1นี่ครับ16 กันยายน63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา0 6 0 4 6 7 9 8 0 4 6 7 9 8นะครับ1 ตุลาคมออก893 893แต้ม0ครับนี่แต้ม0ครับ1 ตุลาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา6 0 2 3 3 5 4 6 0 2 3 5 4นะครับ16 ตุลาคมออก051 051แต้ม6ครับนี่แต้ม6ครับ16 ตุลาคม63นะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา8 2 4 5 7 6 8 2 4 5 7 6ครับ1 พฤศจิกายนออก404 404แต้ม8ครับนี่แต้ม8เข้ามาครับ1 พฤศจิกายน63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา4 8 0 1 3 2 480 132 นะครับ16พฤศจิกายนออก661 661 661แต้ม3ครับ แต้ม3เข้ามาครับ16พฤศจิกายน63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา591 243 591 243 1ธันวาคมออก994 994แต้ม2ครับแต้ม2เข้ามาครับ1ธันวาคมครับ1ธันวาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา046798 046798ครับ16ธันวาคมออก303 303แต้ม6ครับแต้ม6มาจริงครับ16ธันวาคม63นะครับ ออก046798 046798นะครับ046798นะครับแต้ม6ครับ ในงวดนี้ออก628แต้ม6นะครับแต้ม6นะครับตัวแต้ม6มาจริงไหมมา6แต้ม6มาจริงครับ มาจริงแล้วก็หลุดจริงนะครับเวลามันหลุด นะครับคำนวณตรงไปตรงมานะ30ธันวาคม63นะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา157809 157809ครับ17มกราคม64นะครับออก395 395 395แต้ม7ครับนี่แต้ม7เข้ามาครับ แต้ม7ครับ395นี่ครับแต้ม7ต่อมา17มกราคม64นะครับ3บวก5เป็น8 3บวก5เป็น8 8บวก5เป็น10 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4เป็น7 7บวก2คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก9เป็น11ใส่1ได้แต้ม379 021นะครับแต้ม3ตัวบน เรามาดู1กุมภาพันธ์ครับออก307 307แต้ม0 307แต้ม0นะครับมีมาไหมแต้ม0ครับมาครับ1กุมภาพันธ์64ครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา157809 157809นะครับ15 15 157809นะครับ16กุมภาพันธ์ออก603 603แต้ม9ครับนี่ครับแต้ม9นะครับ16กุมภาพันธ์ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา6 268 910 268 910 268 910นะครับ16มีนาคมออก538 538นะครับ538แต้ม6ครับนี่แต้ม6 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา 157809 157809 นะครับ เรามาดู16 มีนาคม 64 ออก 422 422 422 แต้ม 8 ครับ นี่ครับ แต้ม 8 16 มีนาคมครับ 16 มีนาคม 64 นะครับ คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา 591243 591243 ครับ เรามาดูครับ 591243 ในงวดนี้ออก 270 270 แต้ม 9 ครับ นี่แต้ม 9 นะครับ 1 เมษายนครับ 1 เมษายนนะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนในงวดนี้ที่มันหลุดไปนะครับ อันนี้หลุดไปปล่อยข้ามไป1งวดนะครับ ต่อมา 16 เมษายนนะครับ 16 เมษายนนะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 379021 379021 นะครับ 2 พฤษภาคมออก 272 272 แต้ม 1 ครับ แต้ม 1 นะครับ บางคนงงว่าทำไมมันแต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 งง บางคนอ่านดูไม่เป็น ก็คือเรานำค่าใน3ตัวบนมาบวกกัน 7 7บวก2เป็น 9 9บวก2เป็น 11 11 ก็คือนำค่าหลังมาตรวจสอบครับ อันนั้นคือแต้มมันนะครับ อันนี้คือแต้ม 1 นี่ครับ แต้ม 1 เข้ามานะครับ แต้ม3ตัวบนนะครับ 2 พฤษภาคมนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนก็สอนเพื่อนด้วยนะ บอกเพื่อนด้วยวิธีการดูอะนะ แต้ม2ตัว แต้ม3 2ตัวบน 2 ตัวล่าง อะไรเงี้ย บางคนดูไม่เป็นนะ 2 พฤษภาคมนะครับ แต้ม3ตัวบนออกมา คำนวณออกมา 268910 268910 นะครับ ลองดูครับ 268910 ในงวดนี้ งวดถัดมา 16 พฤษภาคมออก 579 579 แต้ม 1 ครับ นี่ครับ แต้ม 1 นะครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคม คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมา 046798 046798 นะครับ 16 มิถุนายนออก 972 972 นะครับ 972 972 นะครับ 972 แต้ม 8 นะครับ นี่ครับ แต้ม 8 เข้ามาครับ ต่อมาครับ1มิถุนายน1มิถุนายน1มิถุนายน63 64นะครับ1มิถุนายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมานะครับ เดี๋ยวดูกันหน่อยละกัน2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก4เป็น13 3บวก2เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก9เป็น17ได้แต้ม3ตัวบนครับ9 3 5 6 8 7นะครับ16มิถุนายนครับออก91861นะครับ2ตัว17อันนี้เป็นแต้ม3ตัวบนเราสนแค่แต้ม3ตัวบนนะ8บวก6เป็น14 14บวก1เป็น15ได้แต้ม5ถูกต้องไหม สำหรับคนที่ไม่รู้นี่ครับแต้ม5เข้ามานะครับ16มิถุนายนครับ6 9 1 8 6 1 2 1 7นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น12ใส่2 2บวก4เป็น6 2บวก4เป็น6 6บวก2ที่เป็น8 8บวก1ที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ6บวก6บวก1เป็น6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น12ใส่2 2บวก4เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก2เป็น11ใส่1 1บวก9เป็น10ใส่0ได้แต้ม268910นะครับ ในงวดนี้มันสะดุดไปนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาเพราะว่าสถิติเขาเดินมา24 25งวดแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ เรามาลุ้นกันต่อ ลุ้นเพื่ออะไร ลุ้นเพื่ออะไรบางคนงงว่าไอ้อาจารย์มันหลุดไปแล้ว ทำไมไม่ปล่อยทิ้งมาเลยอ่ะ ในสถิติของเราโดยสถิติของเราอะสถิติบางทีมันมีสะดุดแค่งวด2งวดเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังนำเอามาใช้ในการเทียบได้นะครับเพื่อให้แต้ม3ตัวบนมันโผล่ขึ้นมานะครับ มันมีโอกาสอยู่นะครับ1กรกฎาคมครับออก7 1 3 5 1 7 2 ตัว 9 2 9นะครับมันมีความน่าสนใจนะเพราะว่าสถิติมันเดิน24 25งวดแล้ว ใช่ไหมครับถูกต้องไหมเรามาดูครับ7บวก7เป็น14 7บวก7เป็น14 7บวก7เป็น14 14บวก5แป๊บนึงขอใช้สีนะ7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก2คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก9 8บวก9เป็น17ใส่7ได้แต้ม935687 935687นะครับ โอเค แล้วนำมาไปเทียบกับแต้ม3ตัวบนที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะ โอเคนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบสูตรนะครับเห็นไหมครับผมจะเขียนว่านำเอาเทียบสูตรแต้มรวม3ที่ผมลงก่อนอันนี้ก็ได้นะครับ มันจะปรากฏ นะครับในส่วนของแต้มรวม เด่นชัดมากขึ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ